เหรียญเด็ดปั๊มผิดพลาด หายาก FC ส่งมาขาย สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม พบกับผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอย่างคลิปวิดีโอนี้ ป.ปลาจะมาเปิดกล่องฮะเปิดกล่องที่อ่า กล่องนี้ส่งมาจากจังหวัดปราจีนบุรีอ่ะท่านผู้ชมฮะ คุณสมยงใช่ไหมอ่ะคุณสมยงเนาะจากจังหวัดปราจีนบุรีส่งมาขายขอบคุณเจ้าของเหรียญมากค่ะนะแรกๆเดี๋ยวก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญก่อนเนาะอ่ะ จะเป็นเหรียญเด็ดปั๊มผิดพลาดแบบไหนหายากยังไงท่านผู้ชมฮะราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะนักสะสมก็ถึงส่งมาขายนะถ้าหากเป็น FC ท่านส่งเหรียญครั้งแรกป.ปลาฝากขอบคุณจริงๆฮะที่กล้า กล้าที่จะส่งเหรียญมาก่อนนะก่อนที่จะป.ปลาตรวจสอบคือง่ายว่าส่งเหรียญมาก่อนก่อนรับเงินก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลายคนหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะฮะว่าเออเห็นหลายคนหลายท่านประเมินเหรียญเสร็จแล้วก็สรุปแล้วก็อ่า ส่งเงินก่อนใช่ไหมโอนเงินมาให้ก่อนใช่ไหมประมาณนั้นอ่า FC ทุกคนทุกท่านฮะก็คือเหมือนกล่องกล่องนี้นะฮะต้องให้ป.ปลาตกลงกับแอดมินแล้วนะต้องให้ป.ปลามาเปิดกล่องดูรูปเหรียญก่อนเนาะว่าเป็นเหรียญ ที่ขายได้จริงไหมอะไรประมาณนั้นนะเหรียญตามที่ตกลงกันไหมประมาณนั้นนะเราเช็คเหรียญเสร็จฮะเราก็ จะโอนเงินให้กับเจ้าของเหรียญทุกท่านไปฉะนั้นก็เอาง่ายๆเลยว่าเหรียญต้องมาถึงมือ ป.ปลาให้ตรวจสอบแบบนี้ก่อนนะฮะเราค่อยจะโอนเงินเพราะหลายคนหลายท่านนั้น คิดว่าอาตกลงราคาเหรียญกันแล้วเนี่ยเหรียญยังไม่อ่ายังไม่ต้องส่งมาโอนเงินไปก่อนค่อยจะส่งเหรียญมาอ่าอย่างนั้นไม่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 ได้นะฮะเนาะก็คือเงื่อนไขไม่ได้เป็นตามนั้นเนาะโอเคไหมอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมอย่างเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญท่านเนี่ยเขาก็ส่งเหรียญมาก่อนให้ป.ปลาตรวจสอบก่อนนะเพราะว่าช่องป.ปลานั้นก็เป็นช่องสาธารณะนะก็ อืมยังไงเนี่ยก็ทำตรงไปตรงมานะนะก็ส่งเหรียญให้ป.ปลาตรวจสอบแบบนี้ก่อนหลังจากนั้นเราก็มีการโอนเงินนะแจ้งกลับไปว่าเออเหรียญของท่านครบตามจำนวนตามรายการที่เราได้พูดคุยกันไว้หรือมีอะไรขาดอะไรเกินท่านผู้ชมฮะนะค่อยจะโอนเงินเนาะถ้าโอนเงินไปก่อนก็ อืมอ่ายังไงอะก็คือเงื่อนไขนี้ไม่มีเนาะก็ประมาณนั้นเอาละ จบเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันดีกว่า มีเหรียญอะไรกันบ้างอ่ะมีเหรียญอะไรกันบ้างป.ปลาไม่ได้หยิบกรรไกรมาป.ปลาเปิดอย่างนี้เลยเนาะปื๊ดชึบปื๊ดชึบอ่าเปิดเปิดมาเปิดมาฮะเปิดมามี <laughs> ใส่มาแน่นฮะใส่ปื๊ดนี่เลยนี่เลยอ่ะโอเคในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะจบ อืมป.ปลาว่าป.ปลาต้องปาดแบบนี้แล้วล่ะเนาะงั้นเดี๋ยวไม่หลุดโอ้ยคัตเตอร์ก็คมเหลือเกิน <laughs> คัตเตอร์ป.ปลาก็คมเหลือเกิน อ่ะเนี่ยดูที่ว่ามีเหรียญตรงตามรายการที่ช่องประปาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่าปื๊ดวางลงฮะอืมอันนี้เป็นคุดปีหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชมฮะอ่ะเห็นเห็นแล้วแหละเนาะไม่ต้องอะไรกันมากมายนะเราเห็นกันแล้วเดี๋ยวนี้ก็ผลิตออกมากี่ล้านนะท่านผู้ชมฮะสี่สิบแปดล้านเท่าไหร่นะเนาะสี่สิบแปดล้านเหรียญอันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่สวยงามขึ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวป้าดูให้วางไว้ตรงนี้อ่ะอันนี้ เป็นเหรียญที่มีขาแว่นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวป้าดูให้เดี๋ยวก็ส่งต่อให้แอดมินเขาดูจบแล้วก็มีการโอนเงินท่านผู้ชมฮะนะไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะส่งเหรียญไปช่องของคุณประปาเนี่ยคุณประปารับเหรียญเราไปเลยเนี่ยคุณประปาจะ อ่าโมเมแล้วไม่โอนเงินให้เราหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะฮะท่านผู้ชมฮะอันนั้น ก็เป็นการหากินแบบว่ายังไงก็หากินทีเดียวอ่ะนะใช่ไหมปอปาก็อยากได้เหรียญจากท่านอีก อยากดำเนินการต่อไปแบบสาธารณะอีกนึกออกไหมฮะ เนาะทำอย่างนั้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะก็ให้สบายใจถ้าใครจะส่งเหรียญมานะใครจะส่งมาให้สบายใจเลยว่าเหรียญถึงมือปอปาแบบนี้แล้วเหรียญตรงตามรายการแล้วอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวปอปาเช็คเสร็จอะไรเสร็จก็แอดมินก็จะทำหน้าที่โอนเงินให้กับท่านนะอ่ะให้ดูไปเผินๆก่อนเลยท่านผู้ชมมาปอปาจะจะแกะเหรียญไปแบบนี้เนาะเดี๋ยวปอปามีเวลาเหลือก็บรรยายให้ฟังนะบรรยายให้ฟังอันนี้อีกชิ้นหนึ่งท่านผู้ชมฮะ ปอปาเปิดแบบรวดเร็วเลยใช่ไหมอ๋อมาอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลายรูปแบบท่านผู้ชมฮะตรงนี้วางไว้ก่อนอย่างนี้อย่างนี้อ่าฮึบอ่ะมากองเดียวกันอย่างนี้ ปอปาออกนอกกล้องไหมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนี่เหรียญอะไรกันเอ่ยปอปาไม่มั่นใจนะบางทีเขาก็ขอติดมาท่านผู้ชมนะเหรียญนั้นเหรียญนี้อ่ะอย่างรายการเราไม่ได้รับซื้อแบบเป็นหลักๆใช่ไหมก็ส่งมาก็คุยกับแอดมินเหรียญยี่สิบ สามสิบบาทสี่สิบบาทอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าเหรียญเนี่ยบางทีจะเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยได้พบเจอใช่ไหมแต่ว่าให้ติดตามตามช่อง YouTube นะถ้าเหรียญไหนได้รับความนิยมเขาก็จะมาทำทำคลิปกันบ่อยเหมือนช่องประปานั่นแหละนะบางทีเหรียญแปลกๆเนี่ยไม่ได้รับความนิยมก็มีท่านผู้ชมฮะนะฉะนั้นเราจะตีราคาไปไม่สูงไม่แพงอ่ะจบแล้วท่านผู้ชมฮะดูตรงนี้เลยนะรายการแรก นี่คือเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหม ยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบอ่ะวันนี้เราได้กันมาหลายเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะน่าได้กันมาหลายเหรียญเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบแปดเหรียญใช่ไหมประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะที่ปาปานับคร่าวๆก็เป็นเหรียญที่ ที่ผ่านมาก็ได้รับความนิยมพอสมควรแต่มาระยะหลังเนี่ยเงียบแล้วก็ปิดตัวกันไปเหรียญเนี่ยไม่ค่อยเผยโฉมกันละเพราะว่าอย่างที่ปาปาแจ้งไปฮะโดนหลายครั้งนะฮะโดนหลายครั้งนักสะสมส่งมาฮะที่ผ่านมานะฮะก็ถ่ายรูปส่งมาก็เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดท่านผู้ชมฮะมาถึงมือปาปาแล้วเป็นเหรียญขัดทั้งหมดก็มีพอปาปาเจอบ่อยๆบ่อยๆเข้าก็ปาปาก็งั้นก็ช่องปาปาก็อ่ะรับซื้อสภาพเดียวกันไปเลยเหรียญละยี่สิบบาทนะประมาณนั้นอ่ะเนาะก็นี่แหละท่านผู้ชมฮะนะก็โดนบ่อยๆช่องปาปาโดนบ่อยๆปาปาก็เลยเข็ดนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าก็อ่านึกสงสารนักสะสมที่เขาจริงใจนะเขา เขาก็จะไม่ได้ส่งเหรียญในราคาแพงเพราะเมื่อก่อนปะปารับซื้อเหรียญแล้วเป็นหลายตังค์เลยมาประมาณระยะหลังราคาล่วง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 ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมมาปะปาเราซื้อสภาพเดียวไปเลยนะ จะได้ตัดปัญหาทิ้งไปเวลานักสะสมส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาเนาะปะปารับมาก็ เป็นปัญหากับช่องปะปาก็เงียบไปแต่แล้วแต่ใครจะส่งก็ส่งได้นะฮะเหรียญละเท่าไหร่ก็ไปคุยกับแอดมินเอานะปะปาตั้งราคาล่าสุดสุดท้ายเนี่ยไม่เกินเหรียญละยี่สิบบาทปะปาตัดปัญหาทิ้งไปเพราะปะปาต้องไปจ่ายราคาแปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบแล้วปะปาขายออกได้แค่สี่สาห้าสิบบาทประมาณเนี้ยโอเคนะท่านผู้ชมนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเดี๋ยวปะปาเช็คใหม่นะ อันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑใช่ไหมอ่าสภาพผ่านการใช้งานนะตอนนี้ก็ไม่น่าจะเกินเหรียญในยี่สิบบาทนะก็ปะปาก็รับติดๆมาท่านผู้ชมฮะนะหลังจากราคาร่วงลงจนแบบ นั้นนักสะสมก็น่าจะอิ่มตัวกันแล้วล่ะนะก็อาจจะพอแบ่งปันปะปลายได้บ้างประมาณนั้นก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมฮะแต่ปัจจุบันราคาไม่สูงแล้วโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้นิดนึง สองเหรียญนี้คืออะไรฮะปะปาตั้งด้านก้อยดูก่อนนะฮะนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะท่านผู้ชมห้าสิบสตางค์อ่าเสียดายฮะเป็นรูปแบบอ่าเป็นรูปแบบตัวหนังสือบางนะถ้าเป็นรูปแบบหนังสือหนาเนี่ยได้หลายตังค์เลยอันนี้รูปแบบตัวหนังสือบางนะท่านผู้ชมนะอ่าดูจากตัวหนังสือสองสี่เก้าสามเอ่ยพศเอ่ยหลักๆก็มาดูที่เลขห้ากับเลขศูนย์ใช่ไหมอ่ะเราจะเห็นว่าเลขห้าเลขศูนย์นั้นห่างกันท่านผู้ชมถ้าชิดเนี่ย เขาจะเป็นตัวหนังสือที่หนากว่านี้แปลกไหม อ่าไม่มีอะไรแปลกนะฮะถ้าไม่แปลกเดี๋ยวว่าปาส่องให้ดูอีกรอบนะฮะนี่เป็นเป็นรูปแบบของคมชัดไหม ตัวหนังสืออันนี้เป็นตัวหนังสือบางนะฮะไม่ใช่หนังสือหนานะฮะปาปามีรูปแบบให้ดูเนาะรูปแบบตัวหนังสือหนาเนี่ยเขาจะหนากว่านี้โอเคไหมฮะอ่ะอันนี้เป็นปีสองสี่เก้าสาม ห้าสิบสตางค์ก็ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะเหรียญนี้ไม่มีอะไรแปลกปลอมนะฮะตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วหมุนอ่ะโอเคเนาะ อ่ะจะถ้าใครดูเป็นๆจะเห็นว่าอีนิดหนึ่งนะเอียงนิดหนึ่ง แต่ไม่ถือว่าเอียงนะฮะอ่ะปาปาแจ้งให้ทราบแล้วนะฮะคราวนี้มาดูเหรียญต่อมาฮะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยนะไม่ใช่ขีดลงกลางพอผ่าน <laughs> โอเคฮะหมุน อันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรเอียงนะพระเศียรเอียงนะฮะดูให้ชัดเจนนะฮะไม่ใช่ขวางนะฮะอันนี้เป็นเอียง นะ เพราะว่าปะปาไม่มั่นใจว่าตอนคุยกับแอดมินนั้นเป็นพระเศียรเอียงอ่าพระเศียรขวางหรือเปล่าอันนี้เอียงแบบชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบนะเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบนะฮะอันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรเอียงนะฮะ อ่าตั้งเนาะที่ปะปาต้องชี้แจงเนี่ยเพราะว่าจะได้ไปตัดตอนตอนที่อ่าเวลาตกลงกับแอดมินนะฮะอ่าหมุนนะฮะท่านผู้ชมนี่ตั้งด้านก้อยตรงแล้วนะหมุนขวางก็ดูไม่ยากท่านผู้ชมฮะนี่เอียงนะฮะท่านผู้ชมนี่ถือว่าเอียงเปียกเลยนะถ้าขวางเขาก็จะเลื่อนไประดับโน้นนึกออกไหมฮะอันนี้ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าใกล้ขวางเลยนะฮะอันนี้เป็นเอียงนะถึงจะเป็นพี่น้องกับขวางเล็กน้อยอย่างไงก็ถือว่าเอียงเวลารับท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเจ้าของเหรียญเห็นนะ fc เห็นนะฮะอ่ะคอมเมนต์มาได้ฮะแบบนี้เอียงไหมเอียงเนาะถ้าขวางเขาก็จะไประดับโน้นนึกออกไหมฮะนี่ถือว่าห่างไกลจากขวางเลยนะฮะอันนี้เหรียญอยู่ระดับนี้เนาะโอเคเหรียญนี้เป็นเหรียญเอียงนะฮะท่านผู้ชมโอเคเนาะอ่ะวางไว้ปุ๊บ ต่อมาอันนี้อ่าเหรียญห้า ห้าบาทคุดตรงเหรียญหนึ่งห้าบาทคุดตรงเหรียญหนึ่งท่านผู้ชมฮะ อ่ะเนี่ยเนาะเราได้มากันหนึ่งเหรียญเดี๋ยวปาปาดูให้นะฮะ อันนี้เป็นโค้ดยี่สิบแปดหาง่ายที่สุดท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานนะแล้วก็มามีคุดเฉียงอีกเหรียญหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองสภาพผ่านการใช้งานนะฮะอันนี้มาดูห้าบาทสองเหรียญนี้ปีอะไรเอ่ยอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยรู้สึกจะเป็นสามสิบ สามสิบทั้งสองเหรียญเลยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ที่จริงแล้วมีลวดลายที่สวยงามนะนะแต่เขาผลิตออกมาค่อนข้างเยอะเพราะเขามีเหรียญเปรียบเทียบอย่างอื่นอยู่ไงฉะนั้นเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่วงการเรียกว่าเป็นเหรียญหาง่ายจำนวนการผลิตรู้สึกว่าจะเท่าไหร่ท่านผู้ชมอะอืมปะปาจำได้ว่าสี่สิบกว่าล้านเหรียญใช่ไหมหรือไงนี่แหละประมาณใกล้ๆตรงนี้แหละก็ถ้าผ่านการใช้งานนี่ก็รับซื้อกันในราคาเหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ น่าจะประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทไม่ผ่านการใช้งานประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะฮะโอเคเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกอ่ะหนึ่งบาทที่ระลึกสภาพผ่านการใช้งานเป็นวาระ ย่อยนะแล้วก็สองบาทที่ระลึกก็วาระย่อยนะอ่ะอันนี้ก็เป็นสองบาทที่เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นการเดินการกุศลนะมาระยะหลังเนี่ยปอปาไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปประกาศรับซื้อประจำแต่ถ้าส่งติดมาก็ได้ท่านผู้ชมฮะนะเพราะใครเห็นปอปาขายออกไหม ขายออกยี่สิบบาทยังขายยากเว้นแต่ใครจะเล็งเห็นถึงถึงอ่าความสำคัญของเหรียญเหรียญนี้เท่านั้นเองที่ที่เขาเก็บไปสะสมที่ซื้อจากช่องของปอปาไปนะโอเคเนาะนี่คือสองบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะเดินการกุศล เรียกกันง่ายๆสั้นๆเนี่ยอ่ะโอเคนะฮะราคาไม่สูงนะฮะต่อมาต่อมามาดูตรงนี้ก็เป็นเหรียญ อันนี้อะไรเอ่ยนี่ก็เดินการกุศลใช่ไหมอ่ะได้เดินการกุศลมาสองเหรียญตรงนี้เป็นเหรียญสตางค์รูฮะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาจากนี่ปีอะไรเอ่ยท่านผู้ชม สองสี่อ่าสองสี่หกสี่อ่าอยู่ในยุคสมัยของรัชกาลที่หกฮะสองสี่หกสี่ก็เล่นกันหากันราคาไม่แพงนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็เท่าไหร่ก็ว่ากันหลักร้อยสูงๆไปหลักพันเลยประมาณนั้นไหมเออเนาะสำหรับของสี่หกสี่แต่ว่าเป็นรู้สึกจะเป็นหนึ่งสตางค์ใช่ไหมอันนี้จะเป็นสิบสตางค์เนาะก็ ใครที่มีนะฮะปอปาบอกไว้ก่อนนะฮะเหรียญสตางค์รูเนี่ยปัจจุบันนี้ราคาไม่สูงนะฮะนะยิ่งผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย ซื้อขายกันหลักสี่บาทห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทสิบบาทอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะเพราะว่าเพราะเวลาเหรียญเผยโฉมมาเยอะๆเนี่ย นักสะสมเขาเขาเขาหาง่ายเขาหาที่ซื้อง่ายพอเขาได้พอแล้วเขาก็ไม่ได้รับต่อฉะนั้นเหรียญก็จะค้างเมื่อเหรียญค้างมากๆเจ้าของช่องเขาก็ต้องปรับราคาลงนะเพราะว่าช่อง YouTube เขาซื้อเหรียญเข้าแล้วก็ขายออกโอเคไหมอ่ะนี่คือรายการเหรียญนะฮะเดี๋ยวปะปาย้ำให้ดูเหรียญนี้ฮะปะปา ให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะเหรียญนี้ เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเอาปะปาหมุนให้ดูชัดๆเลยนะฮะ อีกรอบหนึ่งเพราะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะโอเคไหมเห็นไหมฮะอันนี้เป็นพระเศียรเอียงนะท่านผู้ชมนะเอียงแบบชัดเจนนะฮะ เหรียญแบบนี้ก็ยังพอแบ่งปันได้แต่ราคาไม่สูงนะปะปาบอกไว้ก่อนเลยราคาไม่สูงรับเข้าก็ไม่สูงขายออกก็ไม่สูงนะโอเคนะเข้าใจเนาะเอียงชัดเจนนะฮะปะปาบอกชัดเจนแล้วเนาะเพราะว่าปะปา อ่า ปะปาอยากให้ดูนะว่าส่งมาแล้วเป็นพระเศียรเอียงถ้าขวางก็ขวางอย่างนี้ถ้าตรงก็ตรงเป๊ะใช่ไหมฮะเอาละเราเข้าใจตรงนี้กันหมดแล้วที่เหลือก็เดี๋ยวให้แอดมินเป็นคนจัดการต่อเนาะนี่คือรายการเรียนที่นักสะสมส่งมาให้กับทางช่องของปอปาท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ